สวัสดีครับ เช้านี้นะครับที่ถนนเทศบาลห้านะครับอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี นะครับ ชาวชุมชนบูรณะ นะครับ ก็ได้ร่วมใจนะครับตักบาตรเพื่อถวายเป็น พระราชกุศลส่งแรงใจ นะครับ ให้กับสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา ให้พระองค์ท่านทรงหายพระประชวร มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง นะครับยิ่งยิ่งขึ้นทุกวันทุกวัน เพื่อเป็นมิ่งขวัญให้กับปวงชนชาวไทยของเราตลอดไป นะครับเรามาใจกันนะครับ ถวายเป็นพระราชกุศลช่วยๆกันร่วมกันนะครับ นี่ครับความพร้อมเพรียงของชาวชุมชนบูรณะนะครับเทศบาลห้าอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีถวายเป็นพระราชกุศลให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาในวันนี้นะครับณชุมชนบูรณะถนนเทศบาลห้าอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี
เพิ่นก็จะไล่บอกหนูคนไล่บอกหนูว่าเธอกลับจากอินเดียหรือยังเงียบจริงๆมาตอบหนูอีกนะ ค่ะค่ะโอเคก็เป็นเหรอถ้ามันถ้ามัน
อืม ถนนสายวัฒนธรรมเทศบาลห้าชุมชนบูรณะ ตอนนี้พระคุณเจ้านะครับจากวัดผาสุกราม นะครับกำลังเดินบิณฑบาตนะครับซึ่งเป็นกิจวัตรของท่านประจำทุกวันอยู่แล้วนะครับแต่วันนี้พิเศษ ชาวชุมชนได้มารวมกันนะครับปกติแล้วชาวชุมชนก็ได้ปฏิบัติ อยู่ ทั่วๆไปตามถนนสายต่างๆของชุมชนอยู่แล้วนะครับ แต่วันนี้เรามารวมกันเพื่อ ถวายเป็นพระราชกุศลนั่นเองนะครับ นี่ก็อีกท่านหนึ่งนะครับของชุมชนเรา ครับพระคุณเจ้าจากวัดผาสุการามนะครับ
ยะถาวริวหาปูราปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวัยโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปจิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิสตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโส ยะถา โยวิวาจันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวันตรายโยสุขีเตคายุโกภวะอภิวาทนาเส สเนจังโห มาวาทันติอายุวันโนสุขังอา ลังยเตปิธนังราภังโสติ จยันตวาสัตวาสาจา จจีวเสติภวันตุเต